อึ๊บ
ไม่ไหวเว้ยมาทางนี้ต่อ
พลิกกลับมาเลย น้องพลิกกลับมาลูก พลิกกลับมา พลิกกลับมาลูก อึ๊บ พลิกกลับมาเร็ว เออ พลิกกลับมาเร็ว
โอ้ยโอ้ยเขาบอกโอ้ย โอ้ย
พลิกกลับมาอีกนิดนึง
โอ้ย
อีกนิดลูก อึ๊บ
โอ้ยเขาร้องโอ้ย
เร็วเร็ว สงบนิ่ง เร็ว เร็วสงบนิ่งอ่ะ
เหนื่อย เอาแรงก่อนลืมตาแป๊บ
เอามา
เอาใหม่ เอาแรงต่อ
อึ๊บ
อึ๊บ
อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย เอาเร็วอันนะ อีกนิดนึง ไอ้ยะ อุ้ย อึบ อัพ ไหวไหม สงบนิ่ง อึ๊บ รวบรวมพลังไอ้อีกทีนึงอีกจะหันมาแล้ว ไอ้แกวะ ไปเปล่า ไอ้ หันกลับมา เร็ว เร็ว ไอ้ เก่งมากเย้
ช่วยเหลือตัวเองได้และหันไปหันมาได้
เก่งจังเลยหันกลับมาได้แล้ว อึ๊บ อึ๊บ อย่าเอาปากไปงับผ้าสิลูก
ผ้าสะอาดไม่เป็นไรเปลี่ยนอยู่ตลอด ดูก่อนดูขาเขาเนี่ยว่ายน้ำเนี่ย
โอ้ยสวิมมิ่งอ๋อจอว่ายน้ำ
โอ้โห
ทิพย์โหแรงดีมากลูกเรา ลูกแม่สู้เขาอึ๊บ อี พยายามเข้าเร็ว เอาหน้าใส่พื้นใหญ่เลย เหมือนง่วง
กูง่วงกูหมดความอดทนเมื่อไหร่กูจะกรี๊ดให้ดู
จะกิน ไกลแล้ว ไกลแล้ว เหมือนกำลังว่ายน้ำอ๋อ
ไหวไหมพอไหมยัง อ่ะ
อ๋อ
กลิ้งลงไป
อ๋อเหนื่อยจุงเบย